เสียงนาฬิกาบอกเวลามันคือเช้าของวันที่สองในเมืองแห่งสายหมอกแห่งนี้ วันนี้รู้สึกหนาวกว่าทุกวัน เป็นเพราะคนต่างถิ่นของผมที่ไม่ค่อยได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นแบบนี้ที่บ้านเราสะพานไม้อุตตมนุสรณ์เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวถึง 850 เมตร สร้างเพื่อใช้ข้ามแม่น้ำซองกาเลีย สังขละบุรีถูกล้อมรอบด้วยขุนเขาที่มีแม่น้ำซองกาเลียซึ่งมีต้นกำเนิดจากประเทศพม่าไหลผ่าน แม่น้ำซองกาเลียเป็นชื่อเรียกภาษามอญ แปลไทยว่าฝั่งโน้น อาหารเช้าที่ได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวอย่างผมและคนอื่นๆ คือ กาแฟ โจ๊ก โรตี และแกงฮังเล ร้านที่ผมนั่งทานมีแกลเลอรี่เล็กๆ จากฝีมือพ่อครัวในร้าน เป็นภาพที่บรรยายความเป็นอยู่และวัฒนธรรมของคนที่นี่ได้เป็นอย่างดีอีกสิ่งหนึ่งที่นี่ที่มาแล้วต้องทำคือ การใส่บาตร ชาวบ้านร้านค้าที่นี่จะจัดเตรียมเครื่องใส่บาตรแบบวิถีมอญไว้ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่สนใจจะใส่บาตรในยามเช้า เอกลักษณ์และวัฒนธรรมที่นี่อีกสิ่งหนึ่งคือ การแต่งตัวพื้นเมืองแบบมอญและการตักบาตรดอกไม้ มีที่นี่ที่เดียวสังขละบุรี บรรยากาศยามเช้าของเมืองแห่งสายหมอกแห่งนี้ ช่างเย็นจับใจไม่ว่าคนหรือเพื่อนสี่ขาก็รู้สึกหนาวสั่นไปตามๆกัน บางคนอาจจะเลือกเก็บความทรงจำไว้ที่โทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูป แต่ไม่มีอะไรที่จะสามารถบันทึกความสวยงามและความทรงจำได้ดีเท่ากับสองตาและสมองของเรา ภาพจะสวยที่สุด เมื่อมองผ่านเลนส์ในตาดีกว่าผ่านเลนส์ของมือถือ ร้านค้าที่นี่มีสินค้าและเสื้อผ้ามอญกะเหรี่ยงมาจัดจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวได้เลือกหาเป็นของฝากกันมากมาย ที่นี่มีเรือไว้ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่จะไปเยี่ยมชม วัดจมน้ำหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะเก่า กลางแม่น้ำซองกาเลีย ที่นี่น้ำคือชีวิต ถึงเวลาใส่บาตรจะมีพระภิกษุสงฆ์เดินลงมาจากเขาที่วัดวังวิเวการามลงมารับบาตรทุกวัน ถือเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ แต่เป็นเรื่อง พิเศษสำหรับคนต่างถิ่นอย่างผม
กลับแล้วนะครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันหน้ามาใหม่นะครับกลับไปครับสวัสดีครับ กลับแล้ว ไม่เดี๋ยวไปนั่งรถตู้กลับครับผมเดี๋ยวไปนั่งรถตู้ข้างนอกกลับครับ กลับแล้วครับ แล้วถ้ามาเที่ยวได้นะครับบ้าน สวนคุณแม่นะครับก็ ลองมาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่นะครับ ลาก่อนสังขะ คนเดียวนะครับร้อย
175ค่ะ
แล้วรถไฟออกจากน้ำตกประมาณกี่โมงครับเที่ยว บ่ายโมงอันนี้ไปถึงกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ ใช่เที่ยวนี้ไปถึง ขอบคุณครับ สองคนครับ
เส้นทางของนักเดินทางอาจมีหลากหลายเส้นทาง แต่ต้องมีสักครั้งที่มันมาบรรจบกัน ดั่งเช่นครั้งนี้ของผม ที่มาบรรจบกับสองนักเดินทางจากจังหวัดระยอง
รถไฟมาประมาณบ่าย
เราพูดคุยและทำความรู้จักกัน
โมงปล่อยไปถึงกรุงเทพ
แล้วเส้นทางของเราจะไปบรรจบกันที่ทางรถไฟสายมรณะ
อันนี้ไปลงที่ไอ้นี่แหละ ไอ้หัวลำโพงอ่ะ อ๋อ เรือเลย เคยไปวิ่งที่ แสมสารนะ ใช่ใช่ ก็น่าไปนะร้อนนี่น่าไปแสมสารกันนะ แสมสารปากน้ำนะใช่ไหม อ๋อ อันนี้ชื่อร้านบางอะไรครับ บาง อ๋อลงไทรโยคแล้วบ้านผมอยู่นครปฐมครับผมน่าจะลงท่าเรือ ท่าเรือเดี๋ยวดูอีกทีแต่น่าจะเป็นตลาดท่าเรือถ้าไม่ท่าเรือก็ นกไอเนี่ยครับสนามบินนครปฐม แต่น่าจะเป็นท่าเรือแหละต้องดูเวลาอีกทีหนึ่ง ถ้ามันไม่ช้ามากก็อาจจะลงนครปฐมแล้ว ได้
ได้เวลาล่ำลาเมืองแห่งสายหมอกแห่งนี้ ความทรงจำมิรู้ลืมกับบรรยากาศดั่งเทพนิยาย จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สังขละบุรี มะเงยละงาว
แม่น้ำแควนะครับ